สวัสดีค่ะ เอ็มจาก The Room พัทยานะคะ วันนี้เอ็มจะมาเปิดตัว EP แรกของ The Room พัทยา ดังนั้นนะคะ วันนี้เราจะพามาเยี่ยมชมโครงการอีกโครงการหนึ่ง เป็นโครงการคอนโด high-rise ของเมืองพัทยาค่ะ เอรัสพัทยาค่ะ โครงการเอรัสพัทยานะคะ สูงทั้งหมดนะคะ 38 ชั้น ซึ่งตอนนี้เนี่ยเอมยืนอยู่ที่ Sky Lounge ของโครงการนะคะ ก็คืออยู่บริเวณชั้นที่ 38 ซึ่งลูกค้าทุกท่านนะคะ สามารถเข้ามาดู วิวทะเลของ ชั้น 38 ได้นะคะ สำหรับเอรัสพัทยานะคะ มีเนื้อที่ทั้งหมด 3 ไร่ 2 งานกับอีก 70 ตารางวาค่ะ แล้วก็ยูนิตทั้งตึกนะคะ มีทั้งหมด 331 ยูนิต วันนี้เดี๋ยวเอ็มจะพาเข้ามาเยี่ยมชมห้องชั้นที่ 38 เป็นห้องเพนท์เฮาส์ 2 ห้องนอนสวยมากๆ และวิวสวยมากที่สุดของตรงบริเวณหาดจอมเทียนค่ะ โอเค พอเข้ามานะคะ สัมผัสแรกที่ลูกค้าที่จะได้เห็นก็คือวิวทะเลนะคะ ของระเบียงของห้องนี้ แล้วก็เข้ามาเสร็จปุ๊บนะคะ ก็จะเจอห้องครัว ซึ่งห้องนี้ทางโครงการเราออกแบบและตกแต่งให้พร้อมเสร็จสรรพพร้อมอยู่ได้เลย ก็คือลูกค้าสามารถลากกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยค่ะ เข้ามานะคะก็จะเป็นห้องครัวนะคะ พร้อมทำอาหาร แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะทานข้าวขนาดใหญ่เลยค่ะ สวยมาก แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะคะ คือคอนโดตากอากาศส่วนใหญ่นะคะ ของเราอ่ะจะเน้นห้องนั่งเล่นก็คือห้อง living room เนี่ยจะกว้างและใหญ่หน่อย เพื่อรองรับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ครอบครัวมานั่งเล่นมาดูทีวี แล้วก็มาดูวิวนะคะ ที่ห้องของตัวเอง ถ้าดูโดยบริเวณรอบๆนะคะ ตรงห้องของ เพนท์เฮาส์ ชั้นที่ 38 ห้องนี้เนี่ย ถ้าลูกค้าอยากทราบขนาดเนี่ย ก็จะประมาณอยู่ที่ 129.86 ตารางเมตร เป็น 2 ห้องนอนและ 2 ห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวเอ็มจะพาเข้ามาดูห้อง Master Bedroom นะคะ โอเคค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะ ลูกค้าเข้ามาแล้วก็ สัมผัสกับ ทะเลได้เลย นอนดูทะเลนะคะ เพราะว่าห้องนี้จะเป็นห้องที่เห็นทะเล ที่ลูกค้าเห็นทุกอย่างเลยนะคะ โครงการออกแบบตกแต่งให้ลูกค้าเข้ามาอยู่ได้เลยนะคะ ทีวีก็ประมาณ 75 นิ้ว สำหรับห้องน้ำนะคะ ของห้อง Master Room Master Bedroom เนี่ยก็จะเป็นมีซิงค์2ซิงค์ แล้วก็มี bathtub อยู่ภายใน เหมาะสำหรับ ครอบครัว หรือว่าคู่รักนะคะ ซื้อเก็บเอาไว้เพื่อพักผ่อน สำหรับห้องอีกห้องหนึ่งนะคะ ก็จะเอาไว้ให้เป็นห้องของคุณลูกหรือว่าห้องเพื่อนๆนะคะ เข้ามา ห้องนี้ลูกค้าก็จะเห็นวิวภูเขา จะบอกเลยนะคะว่า Aeras เนี่ยโครงการนี้ด้านหลังนะคะของโครงการจะเป็น วิวภูเขา ด้านหน้าก็จะเป็นวิวพื้นน้ำวิวทะเลนั่นเอง สำหรับห้องน้ำของห้อง bedroom เล็กนะคะ ก็คือลูกค้าสามารถเข้ามาได้ แล้วก็จะมีประตูอีกประตูหนึ่งเผื่อจะมีลูกบ้านนะคะ หรือเพื่อนๆเข้ามา โอเคค่ะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเอ็มจะพาเข้ามาดูระเบียงของห้องนี้ ระเบียงค่อนข้างกว้างเลย layout ห้องนี้นะคะ ก็คืออย่างที่บอกเป็นห้องเพนท์เฮาส์นะคะ ระเบียงค่อนข้างกว้างเลย ด้านนอกก็จะเป็นพื้นกระเบื้องนะคะ อันนี้หมดห่วง แล้วก็ตรงนี้จะเป็น กระจกค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับห้องนี้นะคะ ห้องเพนท์เฮาส์ขนาด 129.86 ตารางเมตร 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ พร้อมอยู่ อยากให้ทุกๆท่านเข้ามาสัมผัสนะคะ กลิ่นไอทะเล แล้วก็วิวทะเลรอบทุกๆรอบรอบด้านเลยของโครงการ Aeras พัทยา ถ้ายังไงหรือไม่อย่างนั้นน่ะก็สามารถติดต่อที่เพจ The Room ได้ เดี๋ยวเราจะพาเข้ามาเยี่ยมชมทุกห้องที่ลูกค้าอยากได้ค่ะ